สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะเจอกันเช้าวันใหม่นะคะวันนี้พี่น้องที่รักค่ะพี่น้องคงจะได้รับพระพรและก็มีความสุขกันมากมายในเช้าวันนี้นะคะอยากจะมาแบ่งปันนะคะแม้จะเป็นต้นปี 2023 นะคะแต่หมอเองอยากจะนำพระวจนะสุดท้ายของพระเยซูคริสต์เจ้าที่กล่าวไว้กับสาวกแต่มีคุณค่ามากๆเลยให้กับพี่น้องทุกท่านเรามาฟังกันพระวจนะในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 18 19 20 ดังนี้นะคะฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าในวันนี้นะคะพี่น้องที่รักค่ะพระเยซูคริสต์เจ้าตรัสกับสาวกบอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีได้ถูกมอบให้กับพระองค์แล้ว แต่ที่สำคัญคืออะไรคะ เหตุฉะนั้นพระองค์สั่งกับสาวกบอกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปในทุกที่เลยนะคะทำอะไรคะจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติไม่ว่าใครก็ตามให้เป็นสาวกของพระองค์ค่ะให้เป็นสาวกของพระองค์ คำว่าสาวกจริงๆแล้วเป็นผู้ที่เราเรียกว่าเป็น the learner เป็นคนที่เรียนอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้ที่ติดตามพระเจ้าและเรียนกับพระองค์และให้เขารับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยสิ่งสำคัญก็คือการบัพติศมาทั้งในน้ำและบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญที่จะการันตีว่าคนคนนั้นได้เป็นลูกของพระองค์ได้ถูกย้ายฝั่งและได้ถูกดูแลได้รับความรอดอย่างชัดเจนเป็นผู้ที่เกิดใหม่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และเขาเหล่านั้นก็จะได้รับการสั่งสอนนะคะพี่น้องคะหน้าที่ของพวกเราเมื่อเราเป็นผู้เชื่อเมื่อเราเป็นลูกของพระองค์แล้วเมื่อเราเป็นสาวกแล้วเราก็จะถ่ายทอดต่อหมอใช้คำว่า legacy หรือการถ่ายทอดหรือการส่งต่อให้กับ next generation นะคะสิ่งสารพัดที่เราได้เรียนจากพระองค์เราก็ส่งต่อไปนะคะและพระองค์บอกกับเราว่าเป็นพันธสัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราจนกว่าจะสิ้นยุคค่ะพี่น้องที่รักค่ะวันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะกลัวอาจจะเกรงหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการสิ้นยุคแต่พระองค์บอกกับเราว่าพระองค์อยู่กับเราค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราออกไป ประกาศ และเราออกไปที่จะสร้างสาวกค่ะพี่น้องพระองค์ มีฤทธิเดชฤทธานุภาพทุกอย่างแล้วและพระองค์อยู่ในเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องคะหมอให้กำลังใจในวันนี้นะคะ ที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้ประกาศและสำแดงความรักของพระเจ้าให้กับคนเหล่านั้นนะคะ หนุนใจเขาสัมผัสเขานะคะ ช่วยเหลือเขาและพูดคุยกับเขานะคะ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์ให้กับเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ